นี่เธอ กล้าดีไงมาขโมยข้าวร้านฉัน
เดี๋ยวหวานใจเย็นๆดูจานข้าวนั้นก่อนสิ
ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ ฉันเห็นข้าวจานนี้มันเหลือ ฉันก็เลยเอามากินนะคะ
งั้นผมขอจานนี้คืนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่
จริงเหรอคะ
ครับพี่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ หวาน คุณไปทำกะเพรามาให้พี่เขาจานหนึ่งนะ แล้วพี่เป็นไงมาไงทำไมถึงมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะครับ
คือพอดีฉันเข้ามาหางานทำในเมืองค่ะ แต่กระเป๋าเงินฉันถูกขโมยไป ฉันเลยไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท ขอบคุณพี่สองคนมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับพี่กินเลยนะ พี่ครับ พี่เก็บเงินนี้ไว้ใช้นะครับ ถึงมันจะเป็นเงินไม่มาก แต่มันก็น่าจะซื้อข้าวได้อีกหลายวัน และพี่ได้กลับบ้านไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
คุณ เอาเงินไปให้เขาหมดแล้วเราจะเอาอะไรกินล่ะ ค่าเช่าร้านเลยไม่จ่ายเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ แค่ข้าวจานนี้ฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วค่ะ
พี่รับไว้เถอะครับ ผมยังพอมีเงินใช้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พี่กินต่อเลยนะครับผมขอตัวก่อน
เอานึกว่าใคร ไอ้ฟ้าเพื่อนเก่าสมัยเรียนนี่หว่า
อ้าวตั๊ก
เดี๋ยวนี้ตกอับถึงขั้นมาเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วเหรอวะ แกทำอะไรของแกวะเนี่ย ฉันพูดให้แค่นี้แกไม่พอใจเลยเหรอ
ตั๊กฉันขอโทษจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจ
ถ้ามันเลอะเสื้อฉันขึ้นมา แกมีปัญญาชดใช้ไหม ดูจากสภาพแกเนี่ยทำงานสามมันก็ไม่พอจ่ายหรอกมั้ง
ฉันขอโทษจริงๆตั๊กฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
งั้นแกก็กินข้าวที่มันตกอยู่ที่พื้นดิ แล้วฉันจะไม่เอาเรื่องแก
เออ
แล้วดิ
พอได้แล้ว
เอ้า นี่มันหวานแฟนเก่าฉันนี่ หวาน คุณลืมผมไปแล้วเหรอ
ตั๊ดแกหยุดเลยนะ อย่ามายุ่งกับหวาน
ทำไม หวานก็แฟนเก่าฉันเหมือนกัน จับนิดจับหน่อยถ้าเป็นห่วงเหรอ
แกกลับไปเถอะฉันไม่อยากมีเรื่อง
แต่ฉันอยากมีเรื่องจะทำไม เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
ฉันเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ฉันจะสั่งให้ลูกน้องจัดการคุณ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นอะไรครับพี่ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับที่มาช่วยพวกเรา
ไม่เป็นไรค่ะ คุณคะ นี่เป็นคำขอบคุณสำหรับข้าวหนึ่งจานเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ คุณจำฉันไม่ได้เหรอคะ
อ๋อ พี่คนนั้นนี่
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
พี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับผมแทบจำไม่ได้เลย
ฉันต้องขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ข้าวกับเงินที่พวกคุณให้ในวันนั้น ฉันก็คงจะไม่มีวันนี้
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจให้ครับ
รับไว้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
คุณ นี่มันโฉนดที่ดินร้านแล้วนี่ มีเงินด้วย
พี่ครับ ผมขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับแต่ว่า เงินกับโฉนดที่ดินนี่มันมากเกินไป ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
มันไม่มากไปหรอกค่ะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือฉันไว้ ทั้งที่ตอนนั้นร้านคุณเองก็ขายไม่ค่อยดี แต่คุณก็ยังเลือกที่จะช่วยเหลือฉัน แถมยังให้เงินติดตัวฉันอีก
แต่ว่า
เทียบกับรสชาติกะเพราในวันนั้น เงินกับโฉนดแค่เนี้ยมันไม่มากไปหรอกค่ะ แต่ฉันมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะคะ ฉันอยากให้พี่กับแฟนรักษาความดีและความมีเมตตาแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ